ส่องโปรแกรมวอลเลย์บอลหญิงไทยศึกเนชั่นลีก 2023 พร้อมช่องถ่ายทอดสด การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก 2023 สัปดาห์ที่ 2 ที่เมืองบราซิเลียประเทศบราซิล จะรับหน้าที่เป็นเจ้าภาพระหว่างวันที่ 14 มิถุนายน ถึง 19 มิถุนายน 2566 โดยหลังจบสัปดาห์แรก ทัพนักตบลูกยางสาวไทย ทำผลงานได้ดีทีเดียวด้วยการชนะ 2 แพ้ 2 เก็บไปได้ทั้งหมด 7 คะแนนรั้งอันดับ 8 ของตาราง ซึ่งถือเป็นอันดับที่มีลุ้นผ่านเข้าไปเล่นรอบไฟนอลซึ่งสัปดาห์ที่ 2 นักตบสาวไทยจะต้องพบกับคู่แข่งสุดแกร่งอย่างเยอรมนี สหรัฐอเมริกา เซอร์เบียและโครเอเชียเราลองไปดูโปรแกรมลงสนามกัน โปรแกรมการแข่งขันวอลเลย์บอลสาวไทยในเนชั่นลีก 2023 สัปดาห์ที่ 2 วันที่ 15 มิถุนายน 2566 ไทยพบเยอรมนีเวลา 3:30 น.คืนวันพุธที่ 14 มิย.วันที่ 16 มิถุนายน 2566 ไทยพบสหรัฐอเมริกาเวลา 0 นาฬิกาวันที่ 17 มิถุนายน 2566 ไทยพบเซอร์เบียเวลา 7 นาฬิกา วันที่ 19 มิถุนายน 2566 ไทยพบโครเอเชียเวลา 0 นาฬิกา สำหรับแฟนๆ สามารถรับชมและเชียร์วอลเลย์บอลหญิงไทยในรายการเนชั่นลีก 2023 สัปดาห์ที่ 2 ที่เมืองบราซิเลียประเทศบราซิลระหว่างวันที่ 13 ถึง 18 มิถุนายนนี้ได้ทุกนัดผ่านทางการถ่ายทอดสดทางช่อง 7 HD ทุกเกม